มันจะรอดไหมเนี่ย มันจะหนึบหรือยังเราก็ยังไม่รู้นะ เพราะจริงๆอยากเท
โอ
โอ้ยข้างในส้วยมาก อยากกินเลยอ่ะ จริงๆครั้งนี้เป็นครั้งที่ลองทำอะไรที่ยังไม่เคยทำตรึบ
ไม่เคยทำหลายอย่างมาก กรีกโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่พูเล
นี่เว้ยอันนี้หนึบมาก ตรงนี้หนึบมาก อยากชิมมาก
อืม เหมือนเต้าหู้เหมือนชีสนะ
เหมือน ได้อร่อยอ่ะ
มีความแบบบลูเบอร์รี่ไหม
บลูเบอร์รี่
อืมเหมือนไอศกรีม
สวยเหมือนไอศครีม
อืม จากคลิปก่อนที่ทำกรีกโยเกิร์ตมีเพื่อนถามมาว่าเอออยากให้สอนแบบละเอียดเลย ลงสูตรให้ดูเลยว่าทำกรีกโยเกิร์ตทำยังไง
ใช่ แล้วก็แบบกระชับกระชับอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เลยจะมาสอนแบบ
ละเอียด
ชัด
สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ก็เป็นกล่องเอาไว้สำหรับ เก็บโยเกิร์ตเอาไว้
ๆอืม
แล้วก็ที่วัดอุณหภูมิ ถ้าใครไม่มีก็ทิ้งนมให้อุ่นๆก่อนละกันหลังจากต้มนม นี่แล้วก็อันนี้เอาไว้กรองฟอง
อืม
แค่นั้นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีก็คือ <laughs> โยเกิร์ต
ต้องมีโยเกิร์ต
ก็ นม
อืม ก็คือมีนมและโยเกิร์ต
ใช่ อันดับแรกเปิดเตา ตุ้มนมก่อน ต้มนม อันนี้นมปริมาณ
นม
สองพัน มิลลิลิตร นะคะ ก็คือหนึ่งแกลลอนนั่นเอง
สองลิตร
สองลิตร เราก็เทลงไปเลย โอเค ตอนที่นมยังไม่ร้อนเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เนี่ย ก็คือมันเย็นจริงๆแล้วเพิ่งออกมาจากตู้เย็นเลย ก็นมก็จะยังเย็นอยู่
อืม
เราต้องคนอยู่ตลอดนะ เพราะว่า ถ้าไม่คนอ่ะ มันจะไหม้ เดี๋ยวเราจะลองวัดอุณหภูมินมดูก่อน นมอยู่ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้มันไปถึงสัก เจ็ดสิบ อุณหภูมิ เจ็ดสิบ คือโอเค ไม่ร้อนมาก แล้วก็ระหว่างรอเราจะทำความสะอาด เอ่อ อุปกรณ์ แล้วก็ภาชนะ ที่เราจะใช้สำหรับกรอง โยเกิร์ต จริงๆบางคนก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสที่ต้องทำนะ แต่ว่า คือเรา เรากลัวนมมันเสีย เราก็เลยทำเพื่อความสะอาดและอนามัย
อืม
หรือบางคนก็อาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ต้มนมด้วย เพราะว่า นมจริงๆเขาก็ผ่านการ เขาเรียกว่าพาสเจอร์ไรซ์มาแล้ว แต่อันนี้ก็เพื่ออนามัยเหมือนกัน บางคนเขาอาจจะมีเครื่อง ทำโยเกิร์ตเลยก็ได้เหมือนอุ่น ทำอุณหภูมิมาไว้อะไรเงี้ย คือมันมีหลายรูปแบบมาก แต่อันนี้เป็นแบบวิธีแมนนวลง่ายๆ คือว่าไม่มีอุปกรณ์อะไรมากมาย เราก็ใช้หม้อที่บ้านต้มนม นมกับโยเกิร์ตก็คือเลือกตามความชอบได้เลย แต่นมก็คือเป็นนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์ full fat ก็อยู่ที่อุณหภูมิจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ แล้วตอนนี้ ก็คนมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้ว ประมาณ ห้านาที ก็อุณหภูมิของนมตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ก็คือจริงๆแล้วการคนไม่ใช่อะไรคือแค่ขอแค่มันไม่ติดหม้อเฉยๆ
หกสิบ
อ่า เพราะว่าถ้ามันติดหม้อเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะไขนมขึ้นมาแล้วมันก็จะไหม้ก็จะไม่เหมาะกับโยเกิร์ตของเราเท่านั้นเอง จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ถ้าไม่มีที่วัดอุณหภูมินะ พอนมมันเริ่มขึ้นไอแบบควันๆบนผิวเนี้ยก็เนี่ยเนี่ยจริงๆตอนนี้มันเริ่มขึ้นละเนี่ยเนี่ยถ้าสังเกตแล้วจะมีควันจางๆขึ้นคือนมมันเริ่มอุ่นละค่ะ ทีนี้พอเรา พอมันเริ่มอุ่นเราไม่มีที่วัดใช่ไหมเราก็พอแล้ว
อืม อืม
เราก็พอแล้วก็ได้ แล้วทีนี้ถามว่าอ้าวเราจะรู้ได้ไงว่ามัน เย็น เมื่อไหร่จะถึงจะต้องใส่โยเกิร์ตได้เงี้ย
อืม
ก็ รอไปให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะ จริงๆจะรอจนกว่ามันจะเย็นจนมั่นใจว่าว่าเย็นแล้วก็เป็นอุณหภูมิห้องก็ได้ หรือสำหรับอยากรู้ก็คืออาจจะต้องลองเอา นมอะมาหยดหยดอยู่ที่มือตรงเนี้ย ถ้ารู้สึกร้อนแบบสะดุ้งอะไรเงี้ย ก็อาจจะอย่าเพิ่ง จนเอามาวางเอามาแตะๆดูจนรู้สึกว่าแบบโอเคไม่ร้อนแล้วอย่างเงี้ย ค่อยค่อยเอาโยเกิร์ตใส่ลงไปผสมกัน ที่ต้องรอนมอุ่นก่อน เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจุลินทรีย์ที่แบบ อยู่ใน โยเกิร์ตหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะตาย อ่ะจริงๆจริงๆตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบแล้วล่ะ เราจะยกมันออกมาแล้วนี่ย้ายมันมาตรงนี้เนี่ยจังหวะนี้ก็คือ รออย่างเดียวเลย รอมันเย็นน่ากินเป็นนมร้อนมาก ก็จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะทำให้มันเย็นขึ้นก็คือเปลี่ยนภาชนะมัน เพราะว่าหม้อเมื่อสักครู่นี้ที่ต้มมาเนี่ยมันร้อนใช่ไหม แล้วเผอิญว่ามันเป็นหม้อหินด้วย มันจะ เก็บความร้อนไว้นาน เราก็เลยจะเอามาถ่ายภาชนะมันให้มันเย็นเร็วขึ้น แต่ว่าตอนนี้ไม่กล้าเทเพราะว่ามันเยอะไป ลองค่อยๆตักออกมาก่อน เนี่ยถ้าจะสังเกตเห็นก็คือที่จริงที่อยากใช้ที่กรองอันเนี้ย เพราะว่า มันจะช่วยกรองให้ได้เนื้อนมเนียนๆเลย เพราะว่าเนี่ย ช่วงสักครู่ที่เราคนอ่ะ มันจะมีเนื้อของไข่ของนมอ่ะ จับตัวเป็นก้อนนิดหน่อย ซึ่งถ้าเราไม่คนอยู่เรื่อยๆอ่ะ มันก็จะเป็นแผ่นๆเลยไง มันก็จะไหม้ไหม้ติดหม้อได้ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเทด้วยกันนะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เผื่อเหลือที่ไว้เผื่อ ใส่ โยเกิร์ตเปลี่ยนเป็นสองอัน เพราะว่าเนี่ยนมสองลิตร ใส่กล่องเดียวไม่พอ สำหรับใครที่มีกล่องใหญ่ก็กล่องเดียว ก็อาจจะพอได้ก็ได้ แต่ว่านี่นี่ไม่มีกล่องใหญ่ อ่า ไหวหกนิดนึงอ่ะ เง ไม่เป็นไร เราเปลี่ยนภาชนะมามันลดลงมา เออ มันลดลงมาสิบองศา ก็ประมาณหกสิบ
อืม
อืม อ่า ประมาณหกสิบ <coughs> เท่ากันสองกล่องนะ จริงๆขั้นตอนของวันแรกเนี่ยจะไม่มีอะไรมากเลย จะยุ่งยากหน่อยแค่ แค่ตอนต้มนมเนี่ยแหละ พอหลังจากนั้นอะเราจะเอาโยเกิร์ตคนให้มันไม่เป็นก้อนละ ประมาณห้าสิบก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ใส่ได้ละ หรือเนี่ยเพื่อความชัวร์เราก็จะใช้วิธีนี้อย่างที่บอกไปว่า ลองเอาตักมันนิดนึง แล้วก็เทบนหลังมือ อ่า รู้สึกว่าไม่ร้อนจนสะดุ้งแล้ว นี่อุ่นๆแล้วเนี่ย โอเคเลย ถือว่าได้แล้ว จริงๆ ถ้าตามอุณหภูมิก็ประมาณ ห้าสิบ
อืม
องศา เราจะมาเอาโยเกิร์ตที่เราเตรียมไว้ สำหรับคนที่ใช้กล่องเดียวก็ เทลงไปได้เลย ไม่ต้องกะ แต่เผอิญว่าอันนี้ใช้สองกล่อง กล่องใหญ่กล่องเล็กใช่ไหม เราก็จะเทลงเนี่ย เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ สองในสามแล้วกัน สองในสาม แล้วก็เดี๋ยวเหลือสักหนึ่งส่วนเอาไว้ ให้กับกล่องเล็ก หนึ่งส่วน ใส่ลงไป อ่า จริงๆมันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากหรอก เพราะสุดท้ายเดี๋ยวจะต้องเอาไป เทรวมกันอยู่ดี พอเทไปแล้วอ่ะ ก็คือคนไปเรื่อยๆให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ชอบกินมาก ทำให้สามี สามีก็ดันชอบเข้าไปอีก ชมอร่อยทุกวัน
อืม
<laughs> ก็เลย มีแรงบันดาลใจในการทำนะคะ คน ให้มันเข้ากัน ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ ก็คือเอาให้ชัวร์ว่า มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว หลังจากนี้เราจะทิ้งมันไว้หนึ่งคืน ข้างนอกตู้เย็นไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะคะ จะให้มันทำการบ่ม เราจะเก็บมันไว้ในที่มืดให้มันเก็บตัว เราก็จะปิดมันไปปึ๊บ ประมาณแปดชั่วโมง ถ้าทิ้งไว้นานมาก มันจะเปรี้ยว เราไม่ชอบเปรี้ยว สำหรับคนที่ชอบติดเปรี้ยวนิดๆก็ แปดเก้าชั่วโมง สิบสองชั่วโมงอย่างเงี้ยได้ ก็จะติดเปรี้ยวนิดๆ เราจะเก็บไว้ใต้อ่างล้างจานเป็นที่ประจำ ถ้าทำแล้วเราก็จะเอาผ้า คลุมไว้อีกชั้นหนึ่ง กันแสง เราจะใช้ผ้ากันเปื้อนคลุม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ พรุ่งนี้เช้าตกเย็น วันที่สามกินได้ วันที่สาม เรามาดูกันค่ะ
ข้ามมาเก้าชั่วโมงแล้วเราก็มาดูโยเกิร์ตที่เราหมักไว้กัน ขั้นตอนนี้มันยังไม่ใช่กรีกโยเกิร์ต แต่เป็นการทำนมให้กลายเป็นโยเกิร์ต
หลังจากที่ทิ้งไว้เมื่อคืน หนึ่งคืนประมาณเก้าชั่วโมง มาดูกัน นี่
ก็จะกลายเป็นโยเกิร์ตแบบนี้เลย
ใช่ เป็นหัวเชื้อ เราจะมาดูกันเช็คก่อนว่ามันจะมี texture ยังไง นี่ texture มันจะเหมือน
โยเกิร์ตจริง
โยเกิร์ต เกือบเกือบจะพุดดิ้งแต่ก็ยังไม่ใช่พุดดิ้ง จากที่เมื่อวานมันเป็นของเหลวเป็นนมใช่ไหม ตอนนี้มันเป็นโยเกิร์ตเห็นไหม ใช่ จริงๆอันนี้ก็คือกินได้แล้วนะ เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็คือกินได้เลย เป็นหัวเชื้อ แล้วก็คือคนให้มันนี่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามันไปเทลงกล่อง
ๆอืม
ที่ใช้สำหรับ
กองกรีกโยเกิร์ต
ใช่ ทาดา นี่ก็คือเป็นกล่องปริมาณ สี่ลิตร
ก็บางคนจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้
ใช่ บางคนไม่มีกล่องแบบนี้ก็ผ้าขาวบาง หรือไม่ก็มันจะมีกล่องขนาด สอง ลิตร ก็มี
ถูกๆหน่อยนี่
ใช่ ใช่ค่ะ หาซื้อได้
อืม
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะ
อันนี้กล่อง Bear Greeks
ใช่ ก่อนเทอ่ะ เราก็ทำการทำความสะอาดด้วยน้ำร้อนอีกทีนึงก็ได้นะคะ นี่คือทำมาแล้วเรียบร้อย เทลงไปได้เลย อย่างนี้ กวาดน้องลงมาให้หมด แล้วก็อีกกล่องนึง อ่า นี่ ถ้าสังเกตก็คือเห็นไหมว่าข้างล่างมันจะมีน้ำเวย์เริ่มไหลออกมาแล้วติ่งๆ ถ้าสังเกตเขาจะมีสปริงตัวนี้มาใช่ไหม แล้วก็มีตัวทับแบบนี้ ก็สำหรับครั้งแรกวันแรกก่อน แปดชั่วโมงแรกเนี่ย หลังจากนี้อีก แปดชั่วโมงเนี่ย เราจะปิดแค่นี้ก่อน เราจะยังไม่ใช้สปริงเนาะ เพราะว่า
อืม
มันยังเป็นเหลวๆอยู่ประมาณ
ถ้าใช้สปริงแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าใช้สปริงกดลงไปเลยอ่ะ สำหรับมือใหม่ที่จริงๆเราเคยทำไปแล้วพอเราไม่รู้ พอเราวางลงไปใช่ไหม แล้วเราใช้สปริงอัดไปเลยอ่ะ พอมันเป็นของเหลวอยู่อ่ะ มันก็จะทะลัก ทะลักขึ้นมาอยู่ที่ฝา
อืม
ก็คือ แปลว่ามัน เขาเรียกว่ามันยังไม่เซตตัว มันยังไม่ทันได้เซตตัวให้
อืม
ให้ ให้น้ำเวย์มันกรองออกไปก่อน อันเนี้ยเราก็เลยเรียนรู้มาว่า เอ๊ะ หรือว่ามันยังอย่าเพิ่งใส่สปริง ก็คือเนี่ย จริงๆไม่ต้องกดอะไรเลยด้วย แค่ทับมันลงไปเบาๆเอง
อืม
ก็คือรอ
มันยัง
มันยังมันยังดึงๆอยู่เลยเนี่ย
ดึงๆอยู่
มันยังไม่ได้เนี่ยก็เลยใช่ยังไม่ต้องกดมัน
อืมมันยังไม่แห้ง
สปริงก็อย่าเพิ่งใส่ เดี๋ยวรอสักแปดชั่วโมงก่อน ทีนี้เนี่ยที่ปิดฝาเนี่ยก็คือเข้าตู้เย็นได้เลยนะ ไม่ต้องไว้ข้างนอกแล้ว
อืมเพราะมันเป็นโยเกิร์ตไปแล้ว
ใช่ เพราะมันเป็นโยเกิร์ตแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเป็นอันเสร็จสรรพสำหรับขั้นตอนตอนเช้าจากเมื่อคืน
อืม
ก็เราก็จะได้โยเกิร์ตแบบนี้
ก็ได้อีกแปดชั่วโมงค่อยมาดูกันใหม่
ใช่ ประมาณแปดชั่วโมงค่อยมาดูนะคะ
อืมอันนี้คือเรากรองน้ำเวย์ไว้สิบสองชั่วโมง
ใช่ นานมาก จริงๆนานกว่าปกติที่เราทำด้วย
อืม ใช่ ก็ได้น้ำเวย์ออกมาเยอะ
อือหือ
พอควรเลย
แต่ถึงแม้ว่าน้ำเวย์จะออกมาเยอะแล้วนะ แต่ว่าเนื้อข้างในอ่ะ
อืม
มันก็จะยังไม่หนึบนะ เห็นปะ
อ๋อ
มันก็ยังจะมีความเป็น
เหมือนโยเกิร์ตข้น
โยเกิร์ตข้นๆอยู่ดี ก็คืออันนี้จริงๆเป็นกรีกโยเกิร์ตนั่นแหละ
ๆอ่า อ่า
ก็เป็นกรีกโยเกิร์ตแบบสายไม่หนึบ
อืม
ระวังเลยนะ อืม ทีนี้กรองน้ำเวย์เก็บไว้ก่อน
อ๋อ
จริงๆสำหรับใครที่ชอบกินแบบนี้แล้วก็กินได้แล้วนะ อันนี้คือเป็นกรีกโยเกิร์ตแล้ว
อืม
ก็คือตักใส่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยได้เลย
อืม แต่แค่ยังไม่ได้แห้งเหมือนไอศกรีมที่ตักเป็นสกู๊ปได้
ใช่
อืม
ตอนนี้เราก็เตรียมขวดมาไว้หนึ่งขวดสำหรับเก็บน้ำเวย์เอาไว้กิน
น้ำเวย์อันนี้คือกินได้
กินได้มีประโยชน์มากมายไปหา
อื ม
search ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ทุกครั้งที่ทำนี่ก็คือกินวันละแก้ววันละช็อตได้เลย
อืมโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะมากเกือบหนึ่งขวดเลยเนี่ย
อืม
อ่า
โอ้
โอเค ทีนี้จริงๆแล้วอ่ะ อันนี้เป็นสูตรปกติที่
อืม
ถ้าจะทำกินเป็นรสธรรมชาติรสปกติใช้ทำต่อ
ทำต่อ ก็คือกดสปริงก็จบละ
ถูก เดี๋ยวเราจะทำใส่สปริงให้ดู แต่ว่าวันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะลองใส่คุเรรสบลูเบอร์รี่
ใช่
แต่ว่าเราเอามาทำเป็น
น้ำแข็ง
บล็อก น้ำแข็งเล็กๆไว้อย่างนี้ ก็เดี๋ยวจะลองหัก โอเค โอเค อุ้ยอุ้ยโอเค มาละ เราจะใส่ให้มัน ว้าย โอเค โอเค
เป็น
สักประมาณครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน
หลายคนอาจจะไปหาน้ำผลไม้ที่แบบใส่บล็อกน้ำแข็งไว้ก็ได้ น่าจะคล้ายๆกัน แต่เพียงแต่อันนี้เป็นพูเรก็จะเป็นเหมือนเนื้อเนื้อผลไม้บด
ใช่ แต่ว่าเราเอามาทำเป็นน้ำแข็งนั่นเอง ทีเนี้ย
อืม
หน้าตามันก็เนี่ย จะประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีที่ไม่เคยทำมาก่อน
อืม ปกติก็ทำกรีกโยเกิร์ตก็จบละ
ใช่ เพราะจริงๆขั้นตอนต่อไปมันคือแค่เอาฝากดทับ แล้วก็เดี๋ยวรออีกสักวันสองวันก็จะได้แบบหนึบๆ
อืม
แต่อันนี้เราอยากจะลองกินเป็นเนื้อบลูเบอร์รี่ดู คือเราไม่ได้อยากแบบแบบเอาไปผสมเนาะเป็นเนื้อเดียวเป็นแบบเป็นเป็นรสเดียวอ่ะ
อืม
อยากจะทำเป็นแบบอย่างนี้แหละ ลองดูเล่นๆ
ลองสูตรใหม่
<laughs> หาทำ ตอนนี้เราจะ
กดลงไป
จำได้ไหมที่ครั้งที่แล้วที่เราบอกว่าเราอย่าเพิ่งกด เพราะมันเหลวอยู่ ตอนนี้มันเริ่มหนึบขึ้นมานิดนึง
ก็ใส่สปริงลงไป
ใช่ แล้วก็จะใส่สปริงกดได้ละ
อืม
เอาแล้วนะ ฟึบ
คือถ้าถ้ากล่องทำกรีกโยเกิร์ตดีๆหน่อยเขาจะมีสปริงช่วยกด
สปริงแข็งแรงมาก
อืม
อ่ะ เราจะทิ้งเอาไว้คืนนี้ใช่ไหม
ก็ประมาณสักเกือบสองวันเหมือนกัน
พรุ่งนี้เช้าเราจะกลับมาวันอาทิตย์
อืม
ช่วงเย็น แล้วเราก็จะได้กินละ เราจะมาดูกัน
เกือบสองวันเหมือนกัน
ใช่ น้ำเมย์เราก็จะเอาเข้าตู้เย็นไปพร้อมกันเลย แล้วตอนเช้าเราก็จะจิบกินทีละนิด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 อืม เสร็จแล้วค่ะ เอาไว้วันอาทิตย์เย็นมาดูกัน สองวัน เราทำโยเกิร์ตมาเป็นวันที่ทิ้งไว้อัดสปริงไว้ประมาณสองวันแล้ว
จากวันนั้นมาสองวัน
ใช่ นี่นะน้ำ
น้ำเว ออกมา
น้ำเบแบบสีแปลกๆแล้วเป็นสีม่วงๆเราจะมาดูหน้าตากันนะจะ
โอ
โอ้้มันละเลงเป็นแบบนี้อุ้ยมันขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทะลักขึ้นมา
อืม คล้ายๆตอนที่โยเกิร์ตมันเหลวมากแล้วเราไปกด
ใช่เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าจริงๆมันขึ้นมาเยอะอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างในกันอีกทีนึงนะว่าหน้าตามันประมาณไหนมันจะรอดไหมเนี่ยมันจะหนึบหรือยังเราก็ยังไม่รู้นะเพราะจริงๆอยากเท
อืมอืม
ว่า
น่าจะหนึบอยู่นะมันผ่านมาเท่ากับเวลาที่ทำอ่ะสามวันครึ่งอ่ะ
อืม
นะ
ประมาณนั้น
อืม
โอ้แต่บลูเบอร์รี่มันน่าซูดมากดูสิ
อืม
แต่อันเนี้ยมันถือว่ามันขึ้นมาไงโอ้ยข้างในส้วยมากขอดูข้างใต้หน่อย
โอ
<laughs> นี่ข้างใต้เป็นอย่างนี้ติด
มีติดนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อนพักไว้ก่อนเพราะข้างบน
โอ้ข้างในคือหนึบดีมากเลย
อุ้ย อยากกินเลยอ่ะ
ดูรูปหมีดิ
อื
รูปหมีเป็นรูปเลยอ่ะ
มจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งที่ลองทำอะไรที่ยังไม่เคยทำคือปกติอะแค่นี้เราจะขูดกินทีละลูกทีละลูกจนจนหมดแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะคว้ามันออกมาแล้วตักเก็บไว้เป็นสกู๊ปสกู๊ปสกู๊ปเป็นแผ่นๆเก็บไว้เลย
ไม่เคยทำหลายอย่างมาก อืม อืมโอเค
นะ
เออแปลกดีแฮะ
ก็
อันนี้คือคว่ำมานะเป็น
สำหรับ ใช่
บล็อก
อ่ะ
สวยมาก
ใช่เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเก็บในกล่องไว้แล้วเราจะกินเป็น รอบนี้เราจะไม่ทำเป็นสกู๊ปนะจะทำเป็นช่องๆอย่างนี้เลย
อืม
ตรึบ ตรึบ
กรีกโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่พูเล
มา
โอ้ชื่อก็น่ากินมาก
ชื่อก็น่ากินละ อันนี้เราจะ ทำอย่างนี้ก่อน เป็นบล็อกๆอย่างที่บอก
อืมเยอะอยู่นะปริมาณ
เยอะ เราจะได้ไหมเนี่ยนูนี่หน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้อะแล้วเราจะกินแล้วก็
อืม หน้าตาเป็นแบบนี้มันดูไม่หักเลย
จริง
นะปกติถ้าเป็นโยเกิร์ตถ้ามันเหลวๆหน่อยมันจะแผลละแตก
ใช่อันนี้มันเป็นก้อนไงมันถูกอัดมาจริงๆถ้าอัดตอบอีกก็ได้อีกนะ
อืม
นี่เว้ยอันนี้หนึบมากตรงนี้หนึบมากอยากชิมมาก
อืม เหมือนเต้าหู้เหมือนชีสนะ
เหมือน เหมือนชีสอุ้ยอุ้ยไหนไหนอุ้ยมันเหมือนกินชีสคือมันหนึบนะอันนี้คือไม่กล้าจับแรงอ่า
เหมือนชีสก้อนอ่ะ อืม เดี๋ยวเราลองกินแบบเพียวๆก่อน
เอออุ้ย
แล้วค่อยผสมผลไม้ลงไป
เฮ้ยเนี่ยขอแบบขอลองชิมก่อนเลยนะว่ามันรสชาติเป็นไง
ได้ไหม
ได้อร่อยอ่ะ
มีความแบบบลูเบอร์รี่ไหม
บลูเบอรี่เนี่ยมันสวยไหมเห็นไหมเนี่ยมันเป็นไอติม
ชิมเลย อืม
อันนี้คือแบบ top บนขนมปังอะไรอย่างเงี้ยได้ละเก็บไว้ปึ้งเข้าตู้เย็นตักกินเท่าไหร่ก็ได้ทีนี้อ๋อมันมีตรงนี้เนี่ยเป็นโยเกิร์ตบลูเบอรี่เลย
อืม อืมโอ้ย
โอ้ยเป็นโยเกิร์ตบลูเบอรี่โอ้ยน่ากินวันนี้ perfect ประสบความสำเร็จ
อืม
ประสบความสำเร็จอืม อืม
อืม
ดีไหม
อืม
อร่อย
โห
ตรงนี้บลูเบอร์รี่ฉ่ำเลย
ถ้าคนชอบกินบลูเบอร์รี่แบบเป็นถ้วยๆอ่ะ ที่นึกออกว่าเหมือนเราไปซื้อบลูเบอร์รี่ที่เป็นยี่ห้ออ่ะ
อืม อืม
อันเนี้ยดีกว่าเยอะเลย
เพราะว่า เป็นแบบหวานจากบลูเบอร์รี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลน้ำตาล
เออไม่มีน้ำตาลแล้วตัวโยเกิร์ตมัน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 นะ
ก็คือ อืม
อืมแล้วบลูเบอร์รี่มันไม่หวานอ่ะอ่ะคนชอบบลูอ่าโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ไม่หวานเงี้ย
อืม
อืม
อืม อืม อร่อย อร่อย
อร่อยมาก
อืม
กินไม่หยุดแล้วเนี่ย
แต่เนี้ยเป็นโยเกิร์ตที่เรากรองเวฟออกมาแล้วด้วยนะ
อืม
โอ้ดี
มันก็จะมีความข้นมาก
ใช่โหนี่น่าเอาไปชุบช็อกโกแลตมาก เนี่ย
อ่ะ
ขอลองชิมอันนี้ แบบเนี่ยที่โดนตัวเนื้อ
อืม
ตัวเนื้อบลูเบอร์รี่ ให้ชิมก่อน
อืม
เป็นไงคะ
อืมอร่อย ไม่หวานเลย
อืม
เปรี้ยว
อืม ก็ยังเป็น
เปรี้ยวเปรี้ยวบลูเบอร์รี่มันโยเกิร์ต
เอ้ย เออ อืม
โยเกิร์ตไม่เปรี้ยวเลยโยเกิร์ตมีความมัน
อืม
รสดีมาก
อร่อย
อร่อยกว่ารอบก่อนอีก
อืมอร่อยมาก
เพราะเนื้อมันแน่นกว่ามันกดอย่างเดียวเลยไม่ได้เปิดเลย
อืม อืม
อืม
สวยเหมือนไอศครีม
อืมเหมือนไอศครีม อืม
เดี๋ยวขอไป
เก็บล้าง
ทำความสะอาดอุปกรณ์ก่อนนะคะ
ก็ยังไงใครชอบลองไปทำตามดูนะคลิปนี้จริงๆก็กะจะสอนทำโยเกิร์ตธรรมดา
ใช่
แต่กลายเป็นโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ที่แบบก็แนวไปอีกแบบหนึ่ง
แต่แบบ ใช่
รอบหน้าน่าจะมีไอเดียอะไรสนุกๆอีก
อีกอีกอีก
คอยติดตามไว้ดีๆแล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก้อนนี้เอามาใส่ ผลไม้ใส่ cacao nib นะครับหรือใส่ผลไม้แห้งก็ได้มันก็จะอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาติมาก บอกเลยว่า ปรุงไปหน่อยหนึ่งอร่อยเลย ดีต่อสุขภาพด้วยไปละ